สวัสดีครับ นี่คือชาวเราเม้ามอยกับผมกล้าจาก Channel Klamasii วันนี้ หัวข้อที่เราจะคุยกันอาจจะดูจริงจังไปหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยนะครับ คนเราเกิดมาเนี่ยยังไงก็เมื่อมีชีวิตแล้วนะฮะ ได้ใช้ชีวิตแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีสมบัติติดตัวกันบ้างนะฮะ ไม่ว่าจะมากจะน้อยจะมีราคาหรือไม่มีราคาอย่างไรก็ตามนะฮะ แต่เชื่อว่ายังไงก็คงต้องมีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าความตายนะ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับ เมื่อเวลามันจะมาถึงนะ และเราก็ อาจจะจัดการทุกอย่างไม่ได้หมดก่อนที่จะจากโลกนี้ไปนะครับ มันคงมีเรื่องอะไรที่ค้างคาที่ยังไม่สามารถจัดการได้เหลือทิ้งไว้นะฮะ ไม่ว่าจะวงการไหนอาชีพอะไร โดยเฉพาะพวกนักสะสมเนี่ย แน่นอนนะครับว่าสมบัติคงจะเพียบนะครับ ในทุกวันที่เรายังหายใจอยู่เนี่ยเคลื่อนไหวได้ตามแต่ใจสั่งนะฮะ เราก็คงยังมีความสุขกับสมบัติของเรานะฮะ แต่เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะหมดลงเมื่อไหร่นะฮะ การวางแผนเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติคร่าวๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับ หลายๆคนที่เมื่อเข้าสู่บั้นปลายชีวิตหรือว่าเมื่อเขามีอาการป่วยหนักคือบางทีเราจะพอรู้ตัวล่วงหน้านะฮะว่า อาจจะไม่ไหวแล้วจะอยู่ได้ไม่ได้อีกนานเท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะฮะเขาก็อาจจะมีการทำพินัยกรรมล่วงหน้านะครับ ทีนี้ เราในขณะที่ อยู่อย่างปกติสุขเนี่ยนะฮะเคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ถ้าถึงวันที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ยไอ้พวกของสะสมของเราเนี่ยเราจะ จัดการยังไงกับมันดี ถ้าเอาแบบง่ายๆเลยก็คงจะเป็น แล้วแต่ญาติหรือว่าครอบครัวนะฮะว่าเขาจะเอาไปให้ใครหรือจะทำยังไงกับมันเพราะว่าวันนั้นเราไม่อยู่แล้วนะฮะ ผมเคยพูดในรายการมันไม่ใช่ของเล่นๆตอนที่ไปถ่ายที่ห้องผมนะฮะ ว่าถ้าถึงวันที่ผมไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ให้เอาของเล่นมาสุมๆกับผมนะฮะเอาไว้บนเชิงตะกอนเลยแล้วก็เอา อาร์ พี จี ยิงให้มันหายไปพร้อมกันให้หมดเลยนะฮะซึ่งอันนั้นก็เป็นความคิดแบบพูดเล่นๆนะเพราะในชีวิตจริงมันก็คงทำไม่ได้นะ แล้วก็จะมี บางคนที่เขาก็พูดแนวติดตลกนะฮะว่าก็คือให้ ใส่เมนเผาไปพร้อมกันเลยหรือว่าใส่โลงเผาหรือเผาตามไปยังไงก็ตามแต่นะฮะแต่ก็คือเผาไปด้วยกันเลยนะมันจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะนะ ผมเลยลองสอบถามพี่ๆน้องๆรอบๆตัวที่อยู่ในวงการสะสมของเล่นเหมือนกันนะฮะว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วเนี่ย จะจัดการ กับพวกของสะสมของตัวเองยังไงบ้างนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆในทางเดียวกันนะฮะ ก็จะมีบริจาคให้กับ คนที่เขารู้คุณค่า คนที่เขาเก็บแนวนี้ คนที่เขารักแบบนี้นะฮะ ก็คือบริจาคให้เขาไป เพราะว่า รู้สึกว่าให้มันไปอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าเนี่ย มันก็คงจะดีกว่านะฮะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ ถ้ามีเวลาพอหรือว่าทันเนี่ย ก็คงจะ ขายนะครับ แล้วก็เอาเงินมา ให้กับครอบครัวตัวเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้อย่างหลังเนี่ย มันก็ เราไม่รู้อะเนาะว่าเราจะจัดการมันทันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะฮะ ซึ่งก็แน่นอนอีกเช่นกันนะฮะว่าความตายไม่เคยรอใครนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าจัดการไม่ทันเนี่ยนะฮะ คนที่จะ จัดการสิ่งเหล่านี้ให้เราได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในวงการเดียวกันนะฮะ เพราะคงไม่มีใครที่จะรู้มูลค่าไปได้ดีกว่า พวก คนในวงการเดียวกันเองนะฮะ ผมเคย คุยกับเอลนะ ก็ตกลงกันไว้ว่า ถ้าใครที่จากไปก่อนเนี่ย คนที่ยังอยู่เนี่ยนะฮะ ก็จะต้องเป็นคน จัดการ สมบัติต่อให้นะฮะ ยังยกตัวอย่างสมมุติว่าถ้าผมจากไปก่อนเนี่ย ก็คือให้เอลเนี่ยเอาของเล่นของผมเนี่ยนะฮะ เอาไปขายให้หมดนะ แล้วก็เอาเงินมาให้ครอบครัวผมนะฮะ ซึ่งในทางกลับกันก็เหมือนกันนะ ถ้าเอลเป็นอะไรไปก่อนนะคือผมก็มีหน้าที่ต้องไปเอาของเล่นเอลเนี่ย ไปขายนะฮะ แล้วก็คือเอาเงินกลับมาให้ครอบครัวของเอลนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ก็คิดวิธีแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คนที่เขารู้เรื่องของพวกเนี้ยเป็นคนจัดการกับสมบัติของเขาให้นะครับ บุคคลภายนอกเนี่ยถ้าเขามองเข้ามา เขาคงไม่รู้ว่า ไอ้พวกของเล่นพวกเนี้ยมันจะมีมูลค่าขนาดไหนนะฮะ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่า ของเล่นบางอย่างเนี่ยราคามันไม่ใช่เล่นๆจริงๆนะฮะ ถ้าเอาไปขายยกชุดเนี่ยยิ่งใครที่เก็บเป็นเป็นคอลเลกชันนะแล้วสามารถปล่อยได้ยกชุดเนี่ยก็โอ้โหก็อยู่กันได้สบายๆอยู่เหมือนกันนะฮะผมเคยมีโอกาสได้ดูซีรีส์เรื่อง Move to Heaven นะฮะ สำหรับใครที่ ดูแล้วเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่า เนื้อเรื่องเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ดูเนี่ย ผมจะพยายามเล่า แค่เนื้อหาคร่าวๆแล้วกันนะฮะผมจะขอพูดแค่ในส่วนของอาชีพที่ตัวเอกทำนะฮะ ก็คือ Move to Heaven เนี่ยเป็นบริษัทที่รับจัดการกับข้าวของของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะฮะก็คือเขาจะเก็บออกจากห้อง เก็บออกจากที่พักอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็คัดแยกอันไหนที่รู้สึกว่ามันมีความจำเป็นที่น่าจะเก็บไว้ อันไหนที่น่าจะ บริจาคหรือไปทิ้งได้อย่างนี้นะฮะ ผมก็เลยคุยกับเอลว่า เนี่ยผมผมอยากทำอย่างเงี้ย ผมอยากทำอาชีพเนี้ยนะฮะ ก็คือ เมื่อมีใครสักคนที่ จากไปแล้วแล้วเขาไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับของเล่นของเขายังไงเนี่ย ผมก็เข้าไปจัดการเอาของพวกนี้นะฮะ แล้วก็ หา ราคาให้แล้วก็นำมาขายนะฮะ เพื่อที่จะนำเงิน มาให้กับครอบครัวของ ผู้เสียชีวิตนะครับ ซึ่งในส่วนของค่าบริการก็อาจจะเป็นการ แบ่งเปอร์เซ็นต์เล็กน้อยนะฮะ หรือว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็นที่ผมเล่าให้เอลฟังเฉยๆนะว่าผมอยากทำอย่างนี้นะฮะ สำหรับ ใครที่ มีแผนการยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ อีกแบบหนึ่งที่ เคยคุยกับ เอฟ ซี เล่นๆนะฮะ ก็เหมือนกับว่า ในตอนงานศพของผมเนี่ยนะฮะ ก็เหมือนกับการจัดนิทรรศการเลยนะครับ เอาของเล่นมาตั้งโชว์ แล้วก็เปิดประมูลในงานนะฮะ ในวันสุดท้ายนะ ก่อนที่จะเผานะฮะ จบไปที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ รายได้ที่ได้มาก็จัดการงานศพซะให้เรียบร้อย แล้วก็ที่เหลือก็ ให้ครอบครัวไปนะครับ แจกจ่ายให้กับ ครอบครัวของผม หรือว่าคนที่ดูแลผู้มีพระคุณใช้หนี้สินอะไรก็ตามแต่นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมนะ ในสถานการณ์ที่โควิดเข้ามาครอบครองโลกอยู่ตอนนี้นะฮะ เพราะว่างานศพเองก็ต้องรีบจัดรีบเผาให้มันจบๆไปนะ คงไม่สามารถที่จะ เชิญแขกเหลืออะไรมาได้ง่ายดายนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่จินตนาการที่ผมเอามาเล่าสู่กันฟังเล่นๆนะฮะ แต่ในส่วนของเรื่อง การจัดการเนี่ย คล้ายๆ Move to Heaven ที่เล่าไปนะฮะ คืออันนี้อันนี้ผมค่อนข้างคิดจริงนะ ผมอยากทำอย่างนั้นจริงๆ เหมือนกับเป็นการได้ช่วยเหลือ แบ่งเบาด้วยนะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์คนในวงการที่เขาเสียชีวิตไปแล้วของเล่นเขาเขาเยอะมากนะ ก็โชคดีที่เขาเป็น พ่อค้าที่มีคนรู้จักเยอะนะฮะ ก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าเหมือนกันเนี่ยก็ช่วยแบ่งเบาของ กระจายกระจายเอาไปขาย เพื่อเอารายได้กลับมาให้กับครอบครัวเขาอะนะฮะ สำหรับ Podcast ครั้งนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์สั่นกระดิ่ง กดอะไรก็กดกดไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้ครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ